ความเร่าร้อนบนเตียงใหญ่ขนาดคิงไซส์เกิดขึ้นทุกค่ำคืนเพื่อแลกกับความช่วยเหลือจากผู้ชายที่ตักตวงความสุขจากเรือนร่างบอบบางสวยงามเย้ายวนของเด็กสาววัยใสในวัยเพียง20ปี หลายเดือนก่อนกิจการส่วนตัวของบ้านพิมลภักดีได้เกิดมีปัญหา เขาสหัสวัฒนภูมินทร์ก็ได้ยื่นมือเข้าโอบอุ้มให้การช่วยเหลือครอบครัวของเธอ ตามคำขอร้องของนายนิวัฒน์ ผู้เป็นบิดา โดยนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงมีข้อแม้ว่า เด็กสาวผู้มีนามว่านิตาจะต้องเข้ามาอยู่ร่วมชายคากับท่านประธานใหญ่แห่งภูมินทร์กรุ๊ป คืนนี้ก็เช่นกันกับทุกค่ำคืนนาฬิกาเรือนหรูบอกเวลา 2 ทุ่มตรง ประตูบานใหญ่ถูกเปิดออกเพื่อคนที่อยู่ในห้องจะได้ทำหน้าที่ มอบความสุขให้แก่เขา แม้ไม่เต็มใจนักก็ไม่อาจขัดขืนและยอมรับว่าบทรักของเขาทำให้เธอพึงพอใจเสมอ อย่างที่เธอเองก็รู้แก่ใจดีว่าการปรนนิบัติของเธอทำให้เขาถูกอกถูกใจมากมายเลยทีเดียว ทว่าคืนนี้นิตารู้สึกเมื่อยขบไปทั้งเนื้อทั้งตัว คงเป็นอาการเริ่มต้นของวันนั้นของเดือน ใกล้เวลาเข้ามาเต็มทีโชคดีที่เธอมีวันเบาๆเพียง3 วันเท่านั้น จึงทำให้สหัสไม่หนักใจในการรอคอยที่จะเชยชมความหอมหวานจากเธอ เธอจะปฏิเสธเขาอย่างไรดีเกรงว่าจะทำให้เขาไม่พอใจ ที่นอนหนานุ่มยุบยวบ สหัสมาแล้วเขาโน้มใบหน้าลงมาใกล้ ใช้ริมฝีปากจรดลงบนหน้าผากมนที่เขาแสนคิดถึงมาทั้งวัน นิตาทำให้เขาอยากกลับบ้านเร็ว ไม่อยากทำงานจนมืดค่ำดึกดื่นอย่างเช่นแต่ก่อน หากสามารถเลื่อนงานช่วงบ่ายไปไว้ช่วงเช้าของอีกวันได้ โดยไม่เสียงานเสียการเขาก็มักจะให้เลขาจัดตารางไว้ เขาจะไม่รับงานใดๆหลังบ่าย 3 โมง งานที่เขาจะต้องกลับบ้านผิดเวลา ต้องเป็นงานที่สำคัญจริงๆ เช่นวันนี้งานด่วนและสำคัญมาก เข้ามาตอนที่เขากำลังจะเดินทางออกจากบริษัท เขาจึงกลับเข้ามาบ้านเมื่อเลยเวลาอาหารค่ำ และไม่พบนิตาที่เคยนั่งรออยู่ที่ห้องรับแขกอย่างเช่นทุกวัน จมูกโด่งคมกดลงบนแก้มเนียนใส ก่อนจะหยุดที่ริมฝีปากบางเขากดริมฝีปากหยักนั้นลงบนเรียวปากอิ่ม หยุดนิ่งอยู่ครู่ใหญ่เพื่อซึมซับความอ่อนหวานที่เขาคุ้นเคยอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน แล้วค่อยยันกายขึ้นนั่งข้างๆ เมื่อรู้สึกถึงความผิดปกติบางอย่างที่รับรู้ได้ จากร่างที่ยังคงนอนนิ่งอยู่บนเตียง หลังมือหนาแตะลงไปบนหน้าผากเกลี้ยงเกลาอีกครั้งเพื่อทดสอบอุณหภูมิในร่างกายของคนที่นอนอยู่ใต้ผ้านวมพื้นใหญ่ ไม่รอฉันกลับบ้านขึ้นห้องแต่วันเป็นอะไรหรือเปล่า เปล่าค่ะ นิตาปด ป้าเผาบอกฉันว่าเธอกินข้าวไม่กี่คำแล้วก็ขอยาพาราหลังอาหาร สหัสทำหน้าไม่เชื่อแล้วก็พูดอย่างรู้ทันทำเอาคนโกหกต้องหลบสายตาไม่กล้าสู้หน้าเกรงว่าเขาจะโกรธ หนูขอโทษค่ะแค่ปวดเมื่อยคงเป็นเพราะใกล้ช่วงมีประจำเดือน ก็บอกมาตรงๆจะต้องมาโกหกฉันทำไม ฉันไม่ได้เห็นเธอเป็นเครื่องจักรที่จะใช้งานได้โดยไม่ต้องพักหรอกนะ ชายหนุ่มต่อว่าแต่ก็ไม่ได้จริงจังนัก นิตาเป็นคนหัวอ่อนไม่ได้ดื้อรั้น เธอก็คงจะเกรงใจ จึงไม่อยากบอกให้เป็นภาระ กินยาแล้วก็นอนเถอะคืนนี้ฉันไม่รบกวนเธอแล้วราตรีสวัสดิ์ สหัสบอกกับพร้อมกระชับผ้าห่มพื้นหนาให้กับร่างเล็กที่นอนแข็งทื่อ และส่งยิ้มจางๆที่ทำให้นิตาหัวใจพองฟูปลื้มใจตื้นตันในความห่วงใยที่เขามอบให้ ไม่หักหานน้ำใจ ยามร่างกายเธออ่อนแอ เพราะเธอไม่คิดว่าเขาจะใส่ใจกับเรื่องเล็กๆน้อยๆ จึงทำให้คิดเอาเองว่า เขาก็มีความปรารถนาดีให้เธอเหมือนกัน จากที่เทิดทูนบูชาเขาอยู่แล้ว ความรู้สึกนั้นก็ยังพอกพูนเพิ่มขึ้น ขอบคุณค่ะ นิตาไม่ลืมตอบก่อนที่เขาจะก้าวออกพ้นประตูไป อย่างห้องที่เชื่อมต่อกัน ซึ่งเป็นห้องของเขา นิตาหลับตาลง เธอคิดถึงสัมผัสของเขา นับตั้งแต่แรก ไม่เคยคิดรังเกียจหรือเสียใจที่ต้องเสียความบริสุทธิ์ให้สหัส ภายในวงหน้าหวานมีรอยยิ้มแห่งความสุขระบายอยู่ทั่ว 2 ทุ่มกว่าๆก็ยังไม่ดึก นิตาคิดว่าสหัสคงกลับไปทำงานต่อที่ห้องของเขา เด็กสาวยิ้มกริ่มสุขใจ เพ้อฝันจนเคลิ้มหลับ แต่แล้วก็ต้องสะดุ้งตื่นกับเสียงสตาร์ทรถสปอร์ตคันหรู เธอจำได้ว่าเป็นเสียงรถของสหัส เวลาที่เขามักจะไปไหนมาไหนเพียงคนเดียว เขาจะใช้รถคันนี้เสมอ เสียงเครื่องยนต์ดังกระหึ่มขึ้นครู่หนึ่ง ก่อนจะดังห่างออกไป พร้อมๆกับ น้ำตาที่ไหลลงมาอาบแก้มจนเปียกเปื้อนปลอกหมอน นิตาไม่อาจข่มตาหลับลงได้อีก เธอก็แค่ผู้หญิงขัดดอกไม่มีสิทธิ์จะหึงหวงเจ้านี่ ก็อย่างที่เธอรู้ สหัสเป็นผู้ชายที่มีความต้องการทางเพศสูง เมื่อไม่ได้จากเธอ เขาก็คงจะออกไปหาความสำราญที่อื่น ยิ่งคิดก็ยิ่งปวดหนึบกลางหน้าอก พยายามข่มตานอนให้หลับ เพื่อที่จะได้ไม่ต้องคิดอะไร ให้เป็นการทำร้ายหัวใจตัวเอง เพราะเธอยังต้องอยู่ในสถานะนี้ ต่อไปจนกว่าจะหมดหนี้หมดสิน อันนี้ก็ต้องแล้วแต่บิดาของเธอกับเขา ว่าทั้งสองฝ่ายตกลงกันไว้อย่างไร หรือไม่แน่ ก็อาจจนกว่าเขาจะเบื่อ แต่ถ้าหากถามใจเธอ เธอยังอยากอยู่ตรงนี้ข้างๆเขาต่อไป ทั้งชีวิต ถ้าหากจะเป็นไปได้ สาเหตุก็เพราะ เธอยินยอมมอบสิ่งหวงแหนให้เขาด้วยความรัก อันเกิดจากความเต็มใจ แต่สำหรับเขา เธอไม่รู้หรอกว่าเขาคิดอย่างไร บางทีมันอาจจะเป็นการเรียกคืนในรูปแบบของดอกเบี้ยเงินกู้ ที่เขาจ่ายให้กับครอบครัวของเธอก็เป็นได้ สำหรับสหัส เธอเป็นได้แค่นางบำเรอขัดดอกในสายตาเขาเท่านั้น แต่สำหรับเธอ เขาคือความรักที่เกิดจากรักแรกพบ เมื่อหลายปีก่อน เธอเห็นเขาในงานเลี้ยงของสมาคมหอการค้า ซึ่งตอนนั้นธุรกิจครอบครัวของเธอยังเฟื่องฟู และเขาก็เป็นหนุ่มนักธุรกิจรุ่นใหม่ ที่ถูกจับตามองจากการบริหารงานอันโดดเด่น เธอมองเขาไม่วางตา แต่เขาได้มองผ่านเธอไปอย่างไม่ใยดี ไม่มีท่าทีสนใจว่าอยากจะพูดคุย อาจจะเป็นเพราะว่าตอนนั้นเธอมีอายุเพียง 14 ปี ซึ่งยังเด็กอยู่มาก เวลานั้นเขาถูกรายล้อมด้วยนักธุรกิจสาวในวงสังคมไฮโซ ด้วยเขาจบบริหารมาจากเมืองนอก ทั้งยังหนุ่มแน่น เป็นที่กล่าวขวัญกันเป็นวงกว้าง จากคืนนั้นเป็นต้นมา สหัสก็คือชายในฝันที่เธอฝันถึงทุกค่ำคืน วาดฝันไว้ สักวันหนึ่งจะได้รู้จักเขา และมีโอกาสได้เรียนรู้กัน จนกระทั่งถึงวันนี้ เธอได้พบกับผู้ชายที่อยู่ในห้วงความคิดคำนึงตลอดเวลา ได้อยู่ร่วมบ้าน ได้ใกล้ชิดอย่างที่เคยหวัง หากแต่ในสถานการณ์ ไม่อาจคาดคิด ได้นำพาเขาและเธอได้มาพบกัน แต่สถานะของเธอนั้น ช่างต้อยต่ำ ไร้ค่าเหลือเกิน เช้าวันรุ่งขึ้น นิตาจำใจลุกขึ้นจากเตียง ไล่ความเมื่อยขบและความอ่อนล้าจากจิตใจออกไปจากร่างกาย เพราะวันนี้มีกิจกรรมสำคัญที่วิทยาลัย ทำไมถึงได้ง่วงอย่างนี้นะ เธอหาวจนน้ำหูน้ำตาไหล หลังจากวางโทรศัพท์จากบิดา ซึ่งท่านโทรมาบอกว่า ไม่สามารถมาร่วมกิจกรรมประชุมผู้ปกครองได้ แต่จะส่งคนมาแทน ไม่ได้นอนหรือนี้ทำไมหาวอดวอดตั้งแต่มาถึงแล้ว เพื่อนสนิทนั่งมองอยู่นานอดไม่ได้ที่จะต้องถาม นอนสิคิมแต่ว่านอนแบบหลับๆตื่นๆน่ะ เป็นอะไรหรือเปล่าเครียดอะไรไหมทำไมนอนหลับไม่สนิทล่ะ ก็ไม่นะปกติเราก็ไม่ได้เครียดอะไร นิตาตอบเพื่อนพลางหัวเราะแห้งๆแต่เธอรู้อยู่แก่ใจดีแล้วว่า ทำไมเธอจึงนอนไม่หลับ วาคิมเป็นเพื่อนชายที่สนิทในระดับหนึ่งเขามีนิสัยเอื้อเฟื้ออบอ้อมอารีมีน้ำใจ คิมให้ใครมาประชุมผู้ปกครองล่ะคุณพ่อหรือคุณแม่ นิตารีบถามต่อเพราะไม่อยากให้อีกฝ่ายซักไซ้ถึงสาเหตุเรื่องการนอนของเธออีกต่อไป คุณพ่อน่ะแล้วนี่ล่ะ ตอนแรกคุณพ่อก็ว่าจะมานะแต่ท่านโทรมาบอกตะกี้ว่ามาไม่ได้แล้วก็คงจะส่งเลขามาแทนล่ะ อีกหน่อยนี้ก็คงจะได้รับตำแหน่งประธานบริษัทแทนคุณพ่อสินะ เรายินดีด้วยล่วงหน้าเลย วาคิมชวนคุยจ๋อยๆนิตาก็ได้แต่ยิ้มอ่อนรับความที่วาคิมไม่รู้เรื่องความเป็นไป เกี่ยวกับกิจการของบ้านเธอ ถ้าเป็นเมื่อก่อนก็อาจจะใช่ ที่เธอจะได้นั่งแท่นบริหารงานต่อจากบิดา แต่ปัจจุบันบริษัทของบิดาอยู่ภายใต้การดำเนินงานของสหัสไปแล้ว ระหว่างที่กำลังคุยกันเรื่องนั้นเรื่องนี้ไปเรื่อย เสียงระเบงเซ็งแซ่ก็เรียกความสนใจให้วาคิม กับนิตาหันมามองยังต้นทางของเสียง และคนที่ตกใจสุดขีด ก็คือนิตา ผู้ชายรูปร่างสูงโปร่งคุ้นตา กำลังเดินมายังที่เธอนั่งอยู่ ก็ไหนเมื่อเช้าเขาสั่งป้าเผาให้บอกเธอว่า วันนี้เขาจะกลับค่ำเพราะมีประชุมผู้ถือหุ้นที่บริษัท ไม่ต้องให้เธอรอ คุณมาที่นี่ได้ยังไงคะ พอเขาเดินเข้ามาใกล้ เสียงผู้คนรอบข้างก็ต่างฮือฮาดังยิ่งขึ้นมาอีก แต่ก็ล้วนแล้วเป็นเสียงชื่นชมในความหล่อเหลาของเขา โดยสาวๆโต๊ะข้างๆ หลายคนถึงกับเก็บทรงไม่อยู่กรีดร้องออกมาด้วยบุคลิกอันแสน smart ของสหัส ก็มาเป็นผู้ปกครองให้เธอแทนพ่อเธอไง ท่านโทรไปบอกฉันว่าท่านไม่ว่าง ฉันในตอนนี้ก็ถือว่าเป็นผู้ปกครองของเธอก็เลยมาทำหน้าที่แทนยังไงล่ะ วาคิมเองก็ตกใจไม่น้อยที่เห็นสหัส และยิ่งได้ยินคนทั้งสองพูดกันอย่างสนิทสนม ก็ให้ยิ่งสงสัยเป็นการใหญ่ อยากจะลากแขนคนหน้าสวยมาถามก็จะเป็นการเสียมารยาท สหัสเองก็เป็นผู้ใหญ่ อดไม่ได้ที่อยากจะได้คำตอบไวๆก็ได้แต่เพียงส่งสายตาไปถาม ทั้งที่ในใจนั่นร้อนรุ่มเกินจะทนคิดไปต่างๆนานาว่า นักธุรกิจเนื้อหอมมาเกี่ยวข้องกับหญิงสาวที่เขาแอบชื่นชมมานานปีได้ยังไงกัน นิตาเข้าใจสายตาของวาคิมจึงกระซิบตอบให้สิ้นเรื่องสิ้นราว หวังให้อีกฝ่ายหนึ่งไม่คะยั้นคะยอขอคำตอบ เขาให้ทุนฉันเรียนน่ะ เท่านี้ก็ทำให้วาคิมรับทราบได้ว่า ฐานะของบ้านนิตาคงจะไม่ได้ดีอย่างแต่ก่อน เขาเองก็เคยได้ยินบิดาพูดกับเลขาอยู่เหมือนกันว่า บ้านพิมลภักดีย่ำแย่ จนต้องกู้เงินจากสถาบันการเงินหลายแห่ง แต่เขาก็ไม่คิดว่าจะแย่ถึงต้องให้นิตาไปขอทุนเรียน และเขาก็รอให้เธอเอ่ยปากเล่าให้ฟัง เขาอยากเป็นคนร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเธอ แต่จนแล้วจนรอด เธอก็ไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้ เขาจึงรู้สึกโมโหขึ้นมาอย่างยากจะเก็บอารมณ์ แล้วทำไมนิไม่เคยพูดให้เรารู้เลย เราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรอ ทำไมไม่บอกกันสักคำ เดือดร้อนอะไรก็น่าจะบอกกันบ้าง วาคิมไม่เพียงแต่ขึ้นเสียงใส่นิตา เขายังเผลอลืมเก็บอาการ บีบต้นแขนของเธออย่างลืมตัว สหัสเห็นอย่างนั้นก็ไม่พอใจ เด็กหนุ่มคนนี้ดูวางท่าใหญ่โต แล้วก็ถือดีมาเข้าใกล้ผู้หญิงของเขา ชายหนุ่มกระชากร่างบางออกจากการเกาะกลุ่มของวาคิม ก่อนจะส่งสายตาเตือนอีกฝ่าย ไม่ต้องเอ่ยคำพูดใดๆ ผู้ชายเมื่อมองเห็นสายตากัน ก็รู้ได้ว่าต่างฝ่ายต่างคิดอะไร และดูเหมือนว่า วาคิมจะเข้าใจได้ ถึงสิ่งที่เขาต้องการจะบอกว่าไม่ต้องการให้วาคิมมายุ่งกับนิตา และอย่าตามเขากับเธอมา ไปกันได้แล้วนิตา ฉันไม่ได้มาเพื่อเรื่องไร้สาระ สหัสสั่งเสียงเข้ม ไปก่อนนะคิม แล้วเจอกัน นิตาไม่ลืมบอกลาเพื่อน ไม่ได้รับรู้เลยว่าสองหนุ่มนั่นคอมเมนต์กันเรื่องอะไร เธอไม่โกรธเพื่อนหนุ่ม เพราะเข้าใจเขาดีว่าเขาต้องการช่วยเหลือ ยามเธอเดือดร้อน ในฐานะเพื่อนสนิท เขาคงคิดว่าเธอจะปิดบัง ระหว่างทางที่เดินทางมาด้วยกัน นิตาสัมผัสถึงความไม่พอใจของสหัส จะเรื่องอะไรเธอก็ไม่อาจฟันธง เพราะปกติเขาก็เป็นคนขี้หงุดหงิดง่าย อะไรนิดอะไรหน่อย ก็โมโหไว้รอแล้ว หอประชุมอยู่ทางโน้นค่ะ คุณสหัสมาผิดทางแล้ว ไม่ใช่ทางนี้ นิตาท้วงขึ้น เมื่อคนจูงมือเธอเดินมาทิศทางตรงกันข้าม แล้วอีกอย่าง โซนนี้ก็ไม่ใช่เส้นทางที่นักศึกษา ใช้สัญจรไปมา ตึกนี้เป็นโซนของงานพัสดุ ซึ่งมีห้องเก็บของอยู่หลายห้อง ฉันรู้ แต่ยังไม่ถึงเวลานี่ อีกตั้งครึ่งชั่วโมง มาหาทำอะไรฆ่าเวลากันก่อนเถอะ สหัสไม่พูดเปล่า เขาเปิดประตูห้องหนึ่งออก แล้วดันร่างบางเข้าไปด้วยความรีบร้อน พร้อมกับตัวเองเดินตามเข้าไป นิตาคาดไม่ถึงเลยว่า สหัสจะไม่รู้จักยับยั้งชั่งใจ ให้ความเคารพสถานที่ เขาลงมือรุกรานเธออย่างหนักหน่วง แบบที่นิตาไม่ทันตั้งตัว ก็ไม่รู้ว่าเขาไปอดอยากปากแห้งมาจากไหน เมื่อคืนเขาออกไปแล้วกลับมาจนเกือบฟ้าสาง หยาดน้ำคลอคลองเบ้าตา ไม่ใช่เพราะความเจ็บปวดที่ถูกเขากระทำรุนแรง แต่เจ็บใจตัวเองที่ไม่ห้ามใจไม่ขัดขืนเมื่อเขาต้องการได้ ต้องยอมตามใจเขาอยู่ร่ำไป และตัวเธอก็สุขสมไปกับเขาเสียทุกครั้ง ผู้ชายที่คุยอยู่กับเธอเป็นใคร สหัสถามด้วยน้ำเสียงหอบเหนื่อยระคนไม่พอใจ ขณะที่เขากำลังจัดแจงเสื้อผ้าของตัวเองให้เรียบร้อย เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น นิตาไม่ได้คุยกับใครนอกจากวาคิม ก่อนที่เขาจะมาถึงก็นึกรู้ได้ว่าเขาหมายถึงใคร เพื่อนร่วมชั้นเรียนค่ะ ชื่อวาคิมสุภัทรนุกูล สหัสสะบัดเสียงขึ้นจมูก ทายาทหนึ่งเดียวของตระกูลดังในวงธุรกิจ ถึงว่าสิ เขาคุ้นหน้าคุ้นตาไอ้หนุ่มน้อยนั่นเหลือเกิน ฟังนะนิตา เธอเป็นผู้หญิงของฉัน ผู้ชายคนอื่นไม่มีสิทธิ์แตะต้อง ฉันไม่ชอบ นิตานิ่งฟังและพยักหน้าหงึกๆ เขาเอาแต่ห้ามเธอ แล้วเธอล่ะ มีสิทธิ์ห้าม มีสิทธิ์หวงไม่ให้เขาเข้าใกล้ผู้หญิงคนอื่นได้หรือเปล่า ถ้าจะพูดกันแบบนี้ มองอีกมุม เขาก็เป็นผู้ชายของเธอเหมือนกัน นิตาอยากจะร้องถามออกไปถึงสาเหตุที่เขาห้าม อยากจะเข้าข้างตัวเองเหลือเกินว่า เขาหึงหวง คำพูดของเขาบางครั้งก็ทำให้หัวใจของเธอพองฟู ลอยล่องเหมือนลูกโป่ง แต่การกระทำของเขาก็ทำให้หัวใจดวงน้อยๆนี้ ฟีแปนลงด้วยเช่นกัน ยามเห็นข่าวคราวของเขากับสาวสวยไฮโซมากหน้าหลายตา ถูกตีพิมพ์ลงนิตยสารหรือสื่อโซเชียลต่างๆ ความฝันที่อยากจะเป็นเจ้าสาวแสนสวยในชุดแต่งงานสุดงดงาม หรูหราดับวูบ เมื่อประเมินสภาพตัวเอง ในตอนนี้ไม่แตกต่างอะไรจากผู้หญิงข้างถนน ไร้ค่าที่เขาอยากได้ อยากเชยชมตอนไหน ที่ไหนก็ได้ ความจริงแล้วเธอก็แค่ของเล่นธรรมดาธรรมดาที่เขาหวงไว้เล่น จนกว่าเขาจะเบื่อ อย่าได้ไปหวังว่าจะได้รับความรักความเมตตาจากเขากลับมาเลย ถ้าหากว่าเขาให้เกียรติเธอสักนิด เหตุการณ์น้ำเจิ่งนองในครั้งนี้ก็คงจะไม่เกิดขึ้นในวิทยาลัย วาคิมลุกลี้ลุกลน ดูเวลาแล้วยังไม่เห็นนิตาพาผู้ปกครองมาที่ห้องประชุม เขาก็เลยลุกพรวดพราดออกจากเก้าอี้ทำให้บิดาซึ่งนั่งอยู่ข้างๆ ร้องถามอาการแปลกๆของลูกชาย จะไปไหนแล้วเจ้าคิม เดี๋ยวก็จะได้เวลาประชุมแล้วนะ ผมปวดฉี่ครับพ่อ เดี๋ยวมา พูดจบก็รีบเดินออกมา เขาตัดสินใจกลับไปยังเส้นทางที่สหัสดึงมือนิตาหนีไปจากเขา เผื่อว่าจะพบสองคนนั้น พอมาถึงก็ไม่เห็นมีใครสักคน หรือคนที่เขาตามหา จะพากันไปถึงห้องประชุมแล้ว เขาจึงเลิกล้มความตั้งใจที่จะตามหา อีกอย่างก็ใกล้เวลานัดหมาย เขาจึงรีบเดินตัด ลัดเส้นทางไป เพราะโซนพัสดุนี้มีทางออกไปด้านหลังหอประชุมได้ ทว่าเสียงแปลกๆ ก็ทำให้วาคิมมองเห็นบางสิ่งจากบานประตูที่ถูกเปิดแง้มออก วาคิมถอยหลังออกมาอย่างไม่อยากจะเชื่อสายตาในภาพนั้น ถ้าไม่เห็นกับตาเขาก็คงไม่เชื่อ ก่อนนี้เขาก็คิดแค่เพียงสงสัย แต่เวลานี้เขาได้รับคำตอบที่แน่ชัดแล้ว คุณจะกลับไปที่บริษัทอีกหรือเปล่าคะ นิตาถามคนเดินออกหน้า หลังจากประชุมผู้ปกครองเสร็จ เพราะดูเวลาแล้ว นี่ก็เพิ่งจะบ่าย 3 โมง เผื่อเขายังมีงานค้างที่ยังต้องเคลียร์ อีกอย่าง เธออยากจะนั่งรถประจำทาง หรือไม่ก็รถไฟฟ้ากลับบ้านมากกว่า การนั่งรถคันหรูแล้วเกิดอาการเมารถ ให้เขาต้องเป็นกังวลว่าจะไปทำให้รถของเขาเลอะเทอะ ไม่ล่ะ ฉันจะกลับบ้าน เหนื่อยมาทั้งอาทิตย์แล้ว อยากหาเวลาพักผ่อน เธอก็กลับพร้อมกันเลยสิ หวังว่าคงไม่มีนัดกับใครที่ไหนนะ ก็เขาพูดดักคอเสียขนาดนี้แล้ว เธอยังจะมีธุระอะไรได้อีกเล่า ก็ต้องกลับบ้านนะสิ นิตาค้อนขวาบให้คนสั่ง แล้วรีบออกเดินตามคนขายาว ที่ออกเดินนำหน้าให้ทัน เธอไม่กล้าเดินเสมอกับเขา เพียงแต่เร่งฝีเท้าขึ้นมาให้ทัน แล้วเดินรั้งท้ายเยื้องๆกับเขา คนที่นิตาไม่เคยตามความคิดเขาทันเสมอ ลานจอดรถอยู่ด้านหลังนะคะ ทำไมมาทางนี้ล่ะ นิตาท้วงขึ้นอีกรอบ ไม่ใช่เพราะเธอกลัวว่าเขาจะหลอกไปทำอะไร เหมือนเหตุการณ์เมื่อก่อนหน้า แต่เธอคิดว่าเขาน่าจะจอดรถไว้ในที่ที่วิทยาลัยจัดไว้ให้ อีกอย่าง เธอไม่อยากเดินอ้อมไปไกล เพราะแข้งขาของเธอนั้นระบม จากการที่ถูกเขาหาความสุขอย่างหนักหน่วง จนไม่อยากจะก้าวขาเดินเลยจริงๆ และเธอก็ไม่อาจจะขัดใจผู้ปกครอง ผู้มีอุปการะคุณต่อเธอและครอบครัว จึงได้แต่เดินตามเข้าไปต้อยๆ เป็นไงก็เป็นกัน ถ้าไม่ไหวเธอก็จะนั่งพัก ปล่อยให้เขาเดินไป ถามอะไรเขาก็ไม่ได้ให้คำตอบ ในเมื่อไม่อยากพูดก็ไม่ต้องพูด นิตาได้แต่คิดในใจ แต่แล้วก็ต้องสะดุ้ง เพราะเสียงทุ้มของสหัสทำลายความเงียบ มาสินิตา เขายื่นมือใหญ่มา เหมือนกับขออะไรเธอสักอย่าง นิตาลังเลไม่นาน ก่อนที่เขาจะได้เร่งเร้า เธอส่งมือเรียวไปให้เขาจับไว้ เพื่อลงบันไดไปยังรถไฟฟ้าใต้ดิน ดวงใจดวงน้อยเต้นไม่เป็นสัม เธอกับเขามีสัมพันธ์กันทุกค่ำคืนก็จริง หากมันคืออารมณ์แห่งความเสน่หาล้วนๆ คือความต้องการปลดปล่อยเพื่อผ่อนคลาย เสร็จกิจแล้วเขาก็กลับห้องของเขาไป ทว่าอารมณ์ที่เธอได้ซึมซาบในขณะนี้ เธอเพิ่งจะได้สัมผัสถึงความอบอุ่น อ่อนโยนอย่างคนรักพึงแสดงต่อกัน นิตาหน้าร้อน ไม่กล้ามองหน้าเขาด้วยซ้ำ แต่ก็อยากเห็นหน้าเขา ได้แต่ชำเลืองแลตาเห็นใบหน้านิ่งๆ เหมือนไม่ได้รู้สึกอะไร ช่างเถอะ นิตาก็ไม่อยากจะคิด ขอเก็บเกี่ยวช่วงเวลาสำคัญ ช่วงเวลาของความสุข น่าจะเป็นครั้งแรกในรอบเกือบปี ที่เธอได้เข้ามาอยู่ใต้ชายคาคฤหาสน์หลังงาม ร่วมกับชายในฝัน ซึ่งเขาอยู่ในฐานะเจ้าหนี้ ส่วนเธอนั้นคือนางบำเรอขัดดอก ต่างพากันจูงมือเดินไปเงียบๆ แต่ที่รู้นิตาและสหัสตกเป็นเป้าสายตาของคนหลายสิบ ส่วนใหญ่ที่มองมาอย่างชื่นชม ในความสวยหล่อเหมาะสม แต่ก็มีบางคนมองด้วยความรู้สึกสงสัย อาจเป็นเพราะนิตาอยู่ในชุดนักศึกษา และสหัสอยู่ในชุดสูทเรียบหรู แลดูเหมือนป่าเลี้ยงอีหนู ความโดดเด่นของคนทั้งคู่ เป็นที่สะดุดตาแก่ผู้พบเห็น ด้วยความสวยกับความหล่อ เปล่งรัศมีออร่ามาคู่กัน ขอโทษครับคุณผู้ชาย คุณผู้หญิง เสียงหนึ่งดังขึ้น ทำลายความโรแมนติกในใจของนิตา หากแต่ฉุดความฉุนเฉียวในใจของสหัส ด้วยสายตาคู่นั้น มองคนข้างกายของเขาด้วยความชื่นชมจนออกนอกหน้า ว่าไงครับ เราเคยรู้จักกันด้วยเหรอ สหัสโพล่งถามออกไปทันที ไม่ครับ อีกฝ่ายตอบแล้วรีบพูดต่อ ผมจะขออนุญาตถ่ายรูปของพวกคุณไปลงที่เพจคู่รัก ไม่ทราบรู้จักเพจนี้ไหมครับ ผมเป็นแอดมินเพจนั้น นิตารู้จักเพจที่ชายคนนั้นว่ามา เพจนั้นดังมาก เป็นเพจที่รวมเอาภาพอิริยาบถน่ารักน่ารัก อบอุ่นของคู่รักหลากหลายคู่ ไม่ว่าจะเป็นเซเลบดารา หรือคู่วัยรุ่น ไว้ให้ลูกเพจได้มากดไลค์กดแชร์ จิ้นกัน เรียกคนติดตามได้จำนวนมาก ขอโทษนะครับ ผมไม่สะดวก สหัสตอบปฏิเสธ และจูงมือนิตาหนีไปอีกทาง โดยไม่ฟังเสียงอธิบายของเจ้าของเพจ ที่ตะโกนกล่าวคำขอโทษ ที่เขาไม่ได้มีเจตนาละเมิดความเป็นส่วนตัว เสน่ห์แรงจริงๆนะ ผู้ชายนี่มองตามกันตาเป็นมันเชียว หลังเดินห่างออกมา มีเสียงพึมพำคล้ายตำหนิเข้าหู นิตาให้รู้สึกใบหน้าร้อนเผา สหัสโบยความผิดให้คนไม่รู้อิโหนอิเหน่ หากนิตาก็ทำใจแล้ว เธอไม่เคยถูกมองว่าดีในสายตาเขา นี่ขนาดเธออยู่เฉยๆ เขาก็ยังโยนความผิดมาให้เธอ เธอรู้ใช่ไหมว่าฉันเป็นคนยังไง เขาหันมาถามตาคุณ รู้สิ ทำไมนิตาจะไม่รู้ เขาน่ะ คนเอาแต่ใจ อยากได้อะไรก็ต้องได้ วางอำนาจก็ที่หนึ่ง แต่ครั้นจะพูดออกไปก็ใช่ที่ ทราบค่ะ ดี แต่จะย้ำให้เธอจำให้แม่นอีกครั้งก็แล้วกัน ฉันหวงความเป็นส่วนตัว ไม่ชอบให้ใครมายุ่ง แล้วก็ขอสั่งเธอไว้อีกอย่าง ห้ามเธอโพสต์ภาพตัวเองลงบนโซเชียลอะไรนั่นให้มากนัก ฉันไม่ชอบ คนพูดหน้าเคร่งเครียด น้ำเสียงสั่งห้ามเด็ดขาดจริงจังขนาดหนัก นิตาจำต้องพยักหน้ารับ เพราะเกรงความดุดัน เธอชักจะอยากคิดเข้าข้างตัวเองแล้วว่า ที่สหัสออกอาการเกรี้ยวกราด ก็เป็นเพราะเขาหวงเธอ ขึ้นรถสิ ฉันจะไปส่ง สหัสสั่งเสียงเข้ม ทำให้นิตาถึงกับกรอกตาเป็นรอบที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ นับแต่ตื่นเช้ามาเจอหน้าเขา สัปดาห์ก่อนที่เขาบอกว่าจะหาเวลาไปพักผ่อน เขาก็ลากเธอไปด้วย เธอจึงต้องหาข้ออ้างบอกอาจารย์ ด้วยการขอลาป่วยทั้งสัปดาห์ ระหว่างทาง เขามีท่าทีเคร่งขรึมแบบแปลกๆ เหมือนกับอยากจะพูด หรือบอกอะไรกับเธอ หลายครั้งอยู่ แต่เขาก็ไม่พูด เธอจึงได้แต่นั่งเงียบ จนใกล้จะถึงที่หมาย เขาก็เอ่ยปากถามเรื่องการเรียนของเธอเพียงเล็กน้อย พอรถจอดหน้าวิทยาลัย นิตา